เริ่มแล้วเริ่มแล้วเดินหน้าถ่ายทำภาพยนตร์พระไม้ อีกหนึ่งผลงานของนางเอกสาวคนสวยมุกดานรินทร์รักษ์ เรียกว่าผลงานชิ้นแรกหลังจากเจ้าตัวผันตัวเองเป็นนักแสดงอิสระนั่นเองค่ะ แถมงานแรกก็ประกบคู่กับพระเอกฮอตของทางช่อง 3 เลยทีเดียว กับหนุ่มหล่อภณณวัสน์ เคมีได้อยู่ เคมีดีเลยทีเดียวล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้ได้ทำการบวงสรวงเปิดตัวพระนางกันไปเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา ล่าสุดไม่ปล่อยให้รอนาน เดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำคิวแรกกันแล้วค่ะ โดยทางด้านผู้จัดการของหนุ่มภณณวัสน์ ได้ออกมาเปิดภาพคู่พระนางภณณวัสน์และมุกดานรินทร์รักษ์ ผ่านช่องทางอินสตาแกรมของวันนี้ 29 มกราคม 2568 พร้อมลงแคปชั่นระบุว่า พระไม้คิวที่ 1 แอคชั่น ขณะที่ FC แฟนๆ ต่างปรบมือรัวๆ ส่งใจกันคับคั่ง พร้อมเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ขอให้ถ่ายทำราบรื่นค่ะ เริ่มแล้วเย้ Enjoy working นะคะ ขอให้ถ่ายทำราบรื่นนะคะ เรียกว่าส่งใจรัวๆ ปรบมือรัวๆ ค่ะ หลังจากทราบว่าภาพยนตร์พระไม้ของพระเอกหล่อภณณวัสน์และนางเอกคนสวยมุกดานรินทร์รักษ์ เริ่มเปิดกล้องถ่ายทำคิวแรกวันนี้แล้วนั่นเองค่ะ